เพราะทุกความตั้งใจ ทุกเวลาที่ได้ใช้ร่วมกัน ทุกวันจึงสดใสกว่าที่เคย แค่เรามีกัน โค้กครบคน ครบรสชาติ
เมื่อเกิดอาการแสบร้อนกลางอก ร่วมกับเรอเปรี้ยว และอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อน ใช้กาวิสคอนดูโอแอคชั่นไม่เพียงลดกรด แต่ยังสร้างชั้นเจลป้องกันกรดไหลย้อน กาวิสคอนดูโอแอคชั่นรักษาอาการเนื่องจากกรดไหลย้อน ผลิตจากประเทศอังกฤษ
บริษัทดอกบัวคู่ หนึ่งในผู้นำตลาดยาสีฟันสมุนไพร ได้ค้นคว้าถึงสรรพคุณของสมุนไพรต่างๆ ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่ดี สู่ผู้บริโภค ดอกบัวคู่ หนึ่งในผู้นำนวัตกรรมจากธรรมชาติ
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบเน็ตพิสูจน์แล้วว่าดีจริง ด้วยยอดขายอันดับหนึ่งหกปีซ้อน สบู่เบเน็ตบุ๋มยืนยันดีจริงทุกสูตรค่ะ
ไลฟ์สไตล์ในแต่ละวันอาจทำให้ผมอ่อนแอขาดร่วงง่าย หยุดทำร้ายผมขาดร่วง ด้วยใหม่ Dove Micellar Anti Hair Fall เนื้อแชมพูใสผสาน micellar และแคลเซียม complex ช่วยฟื้นบำรุงเส้นผมอ่อนแอเปราะขาดให้ดูแข็งแรงไม่ขาดร่วงง่าย อัพผมดูแข็งแรงนุ่มสุดไม่ขาดหลุดร่วงง่าย
ทุกวันคือความท้าทาย พกไมโลไว้ ลุยให้เต็มที่ ลุยไปทุกวันกับไมโล
แพ้ทางคนสวยไม่รู้จะแก้ยังไง แต่ภูมิแพ้ทางเดินหายใจ ต้องอาเลนิกชนิดเม็ดอาเลนิกชนิดเม็ด มีตัวยาลาลาทาดีน
ยาแก้แพ้กลุ่มไม่ทำให้ง่วง แต่ยานี้อาจทำให้ง่วงในผู้ป่วยบางรายบรรเทาอาการภูมิแพ้และอาการแพ้ทางผิวหนังอย่างมีประสิทธิภาพ ภูมิแพ้ดูแลด้วยอเลนิกชนิดเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
แค่ลูกเดียวซักคราบหนักได้เหรอ ได้ แล้วกินล่ะ ได้สิเพราะเจลบอลลูกเดียวซักสะอาดกว่าสามฝา ดาวนี่เจลบอลสูตรเข้มข้น ลูกเดียวซักสะอาดกว่าสูตรน้ำสามฝา หอมสะอาดดาวนี่เจลบอลซักสะอาดกว่าสามฝา
ใช้เทพไทยควรใช้แค่ไหนครับ
ใช้นิดเดียวค่ะ
แค่เมล็ดถั่วเขียวก็รู้สึกสะอาดทั่วทั้งช่องปากแล้ว
เพราะเป็นยาสีฟันสมุนไพรสูตรเข้มข้นค่ะ
หลอดหนึ่งใช้ได้นานคุ้มจริง ๆ ครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ไม่ว่าหล่อนจะใช้มนต์คาถาหรือวิธีใดกับคุณพี่ฉันจะล้างมันให้หมดสิ้น
มึงคอยดูก็แล้วกัน ว่ากูจะทำให้มึงเจ็บได้แค่ไหน อีกหรือว่า คุณนวลท้อง ท้อง
ละครดังข้ามเวลา เรือนร้อยเล่ห์วันจันทร์ถึงศุกร์แปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีทางช่อง สาม กด สามสิบสาม
คุณมากับผม ที่ที่ผมจะพาคุณไปช่วยทำให้คุณจำอดีตได้
ดวงใจในมนตรา คืนนี้ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีทางช่อง สาม กด สามสิบสาม
ความสะอาดใสสำคัญที่สุดสำหรับเป๊ก เป๊กเลือกน้ำดื่มเนสเล่เพียวไลฟ์
ด้วยเทคโนโลยี micro filter กรองละเอียด ศูนย์จุดสอง ไมครอน จึงสะอาดใส
เป๊กมั่นใจเนสเล่เพียวไลฟ์
เนสเล่เพียวไลฟ์ทุกหยดสดชื่น
แอบเกาแต่เราเห็น มันเกิดจากอะไรครับ
เกิดจากรังแคใช้ Head and Shoulders ที่เหนือกว่า ห้า เท่า ช่วยขจัดรังแคและความคัน
มั่นใจใกล้ได้เห็นเห็นลอง Head and Shoulders แล้วคุณจะรัก
ดื่มเนสกาแฟกระป๋องแบบรจนา แล้วคว้าโชคทอง ปีใหม่ของรางวัลใหญ่กว่าเดิมดูรหัสใต้ห่วง add ไลน์แล้วกรอกรหัสลุ้นแลกรวยกระจาย หมดเขต สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนสกาแฟกระป๋องแจกเยอะจริงยิ่งกว่านิยาย
อยากทานข้าวข้างนอก แต่ทั้งร้อนทั้งเหนียวตัววาสลีนให้คุณสดชื่นได้เต็มที่ ใหม่เซรั่มกันแดดสูตรเย็น เอส พี เอฟ ห้าสิบ ผสาน Icy Menthol พร้อม Cooling Shield Technology ช่วยปกป้องให้ผิวดูกระจ่างใสสองเท่า เย็นสดชื่นเหมือนเพิ่งอาบน้ำ
มีบางอย่างที่ซักทุกวันไม่ได้ ใหม่ Ambi Pur สเปรย์ขจัดกลิ่นบนผ้า Ambi Pur จะตรงเข้าช่วยขจัดกลิ่นเหม็นบนผ้า ให้เหลือแต่กลิ่นหอมสดชื่นจากดาวนี่ ใหม่ Ambi Pur สเปรย์ขจัดกลิ่นบนผ้า
อ่ะ ซื้อมาให้ใหม่แล้ว
งั้นเราขอกระเป๋าขนมอันนี้แล้วก็โคมไฟด้วยได้ปะ
คิดหนักเรื่องช็อปขนาดเนี้ย
ลาแล้วลาไปไหนอะลา
บอกลาการคิดหนักบอกลาซาด้าตั้งแต่วันที่ สามถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้
เมื่อโลกเปลี่ยนไปทุกคุณค่าก็ต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนทุกความเชื่อกับมาตรฐานใหม่ของ Plug-in Hybrid ที่ประหยัดเหลือเชื่อ และแรงเหนือชั้น New เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อี วี Refinement
สปาช่องปากมากกว่าความสะอาดด้วยดาลี่ ที่มีส่วนผสมของ crystal salt จากนิวซีแลนด์ และ หก สารสกัดสมุนไพร แปรงนวดเหงือก ให้ดูสุขภาพดีอมชมพู
พิเศษ สี่สิบห้า บาท วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เฟรนลิขิตบันดาลชักพา
บางครั้งชอบอะไรเหมือนกันแค่ทักทายกันลิขิตกลายมาเป็นเพื่อน คนเนี้ยเป็นพี่เป็นน้องไม่ต้องเรียกร้องก็ลิขิตเป็นเพื่อน เฟรนลิขิตได้ด้วยฮานามิ
โลกสมัยนี้ คิมต้องใส่ใจตัวเองเพิ่มขึ้น ปีหน้านมถั่วเหลืองบวกงาดำ มีค่าการต่อต้านอนุมูลอิสระ สอง เท่าจากสูตรเดิม เพิ่มประโยชน์ทุกวัน ดีทุกวัน
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แชมพูขจัดรังแค Head and Shoulder แอมบิเพอร์
มีอะไรหรือเปล่าคะอาจารย์?